ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงการทำก๋วยเตี๋ยวสูตรง่ายๆนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยฉบับเด็กหอค่ะ ก็คือเริ่มจากการทำน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวก่อนเลยนะคะ ก็คือตั้งน้ำใส่หม้อให้เดือดแล้วใส่หัวไชเท้าค่ะ รอจนน้ำเดือดอีกรอบหนึ่งนะคะ ใส่รสดีจนน้ำเดือด แล้วนำสามเกลอ สามเกลอก็จะเป็นรากผักชีกระเทียมพริกไทยค่ะตำด้วยกันนะคะ ตำให้ละเอียดค่ะ แล้วก็ใส่ลงไปในน้ำซุปอีกรอบนึง เสร็จปุ๊บ แล้วก็ต้มเอาไว้สักแป๊บนึงค่ะ หลังจากนั้นปรุงน้ำซุปด้วยน้ำมันหอยซีอิ๊วขาว รอจนเดือดอีกครั้งค่ะ ลองชิมรสชาติให้มีความหอมและเค็มนิดหน่อยค่ะ หลังจากนั้นมาเตรียมเครื่องที่ต้องใส่ในก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก็คือ ก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยเนี่ยจะเป็นก๋วยเตี๋ยวที่มีเครื่องเยอะค่ะ ก็คือจะมีถั่วฝักยาว ถั่วงอก ไส้หมู หัวใจ ตับ หมูสับ ลูกชิ้น ถั่วลิสง กระเทียมเจียว เตรียมทุกอย่างให้พร้อมนะคะ ลวกเส้น พอได้เส้นที่ลวกแล้วก็ใส่กระเทียมเจียวเพื่อไม่ให้เส้นติดกันค่ะ หลังจากนั้น ใส่เครื่องทุกอย่าง ค่ะ พอใส่เครื่องทุกอย่างเสร็จปุ๊บก็ใส่ มะนาว น้ำปลา แล้วก็ น้ำพริกเผาค่ะ คือใส่พอประมาณนะคะ แล้วก็ลูกชิ้น ลูกชิ้นก็จะมีลูกชิ้นที่เป็นลูกชิ้นปลาแบบยาวนะคะ แล้วก็เป็นลูกชิ้นหมู หลังจากนั้นก็ลวกหมูสับค่ะ แล้วก็โรยข้างหน้านะคะ แล้วก็ใส่ต้นหอมผักชี ใส่น้ำซุป ตามด้วยน้ำซุปค่ะ หลังจากนั้นก็ ทุกอย่างก็คือเสร็จค่ะ ก็ทานได้ แล้วก็พอทานเสร็จปุ๊บนะคะ ถ้าเกิดว่าระหว่างวันคือเราไม่ทานแล้วอย่างเงี้ยค่ะ เราก็สามารถตั้งน้ำซุปให้เดือด หลังจากนั้นก็เอาน้ำซุปเข้าตู้เย็นค่ะ หรือว่าถ้าใครที่ไม่มีตู้เย็นก็คือตั้งน้ำซุปให้เดือด แล้วก็ เอา น้ำซุปตั้งเอาไว้ข้างนอกได้เลยค่ะ แต่ต้องเอาทัพพีออกนะคะ เพื่อให้น้ำซุปไม่เสียค่ะ แล้วพออีกวันหนึ่งเราก็ทานได้ค่ะ ค่ะ แค่นี้สบายมากเลยค่ะ ทำให้เด็กหอสามารถประหยัดเงินได้อีกด้วยค่ะ